อย่างเดียวช้าหน่อยช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมยังรออยู่ตรงนี้เสมอนะแต่ผ่ามาหาผมไม่เจอ อันที่สามนะครับ อันเนี้ย ก็ลืมบอกไอการมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวน่ะคนไทยเกือบร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นได้สูงสุดเพียงแค่เจ้าของธุรกิจแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เรามันมันมันคงมีวิธีการได้เงินเพียงแค่สูงสุดในการมาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนาะเราไม่เคยมีใครสอน ผมเกิดมาอายุสี่สิบเจ็ดปีผมไม่เคยมีใครสอนผมเลยว่าเรื่องนี้มันมีไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับเพิ่งมาอ่านหนังสือเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองผมถึงอินกับมันมากเลยที่อินกับมันมากนี่ไม่ใช่เพราะว่าอ่าอะไรนะครับที่อินกับมันมากเพราะว่าแม่งเอ้ยทำไมกูโง่ขนาดนี้วะ <laughs> คือแบบเคยหมั่นไส้ตัวเองไหมครับเคยแบบอยากจะเอาค้อนเคาะกระบาลตัวเองไหมผมเป็นคนอารมณ์นั้นเลยอะตอนผมอ่านหนังสือเล่มนี้แบบทำไมกูไม่โง่ขนาดนี้วะเคาะอย่างเงี้ยนะครับนี่คืออารมณ์หมั่นไส้ตัวเองสวัสดีครับในห้างหญิงรัตน์สวัสดีครับพี่ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมเลยบอกต่อนะว่าวันนี้นะเราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะ ไอการเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันเป็นเรื่องสำหรับผมนะวันนี้นะครับเฉยๆ ผมไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจมีรายได้เดือนละล้านมีรายได้เดือนละสิบล้านนะครับ ผมมองผมก็รู้สึกเฉยๆจริงๆด้วยความสัตย์จริงเลยผมไม่ได้ตื่นเต้นเลย แต่ถ้าใครมาเป็นเจ้าของระบบสิอันเนี้ยผมว้าว นะ เจ้าของระบบคือคนฝั่งขวานะครับการเป็นลูกจ้างหรือการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเขาเรียกว่าคนฝั่งซ้ายในเงินสี่ด้าน การเป็นเจ้าของระบบ นะครับ business owner นะครับเขาเรียกเขาเป็นคนฝั่งขวา การเป็นเจ้าของระบบได้แก่อะไรบ้างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เช่น ร้านสะดวกซื้อ เจ้าของระบบร้านสะดวกซื้อเราเคยเห็นเขามายืนหน้าโต๊ะแคชเชียร์เองไหมครับ พอเขาสร้างระบบร้านสะดวกซื้อขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จ้างลูกน้องมาทำงานเห็นไหมครับตัวเขาเองเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ระบบมันเป็นระบบซอฟต์แวร์นะครับนะมันมีระบบซอฟต์แวร์ในการดูแลกำกับดูแลต่างๆพอคนซื้อสินค้าปิ๊บเขาก็ได้กำไรไปด้วยแต่ทีเนี้ยครับคนที่มาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันห้างออนไลน์ อี ยี่สิบสี่ Mall นะครับก็จะเป็นเหมือนระบบเขานั่นแหละครับเหมือนเจ้าสัวที่เป็นตอนเนี้ยพอมีคนปิ๊บนะเราได้ตังค์ด้วยผมได้กำไรด้วยทุกท่านก็ได้กำไรด้วยแล้วแต่ว่าเขาไปช้อปปิ้งผ่านประตูลิขสิทธิ์ของเราหรือเปล่านะฮะสมมติผมเอาประตูลิขสิทธิ์ผมเนี่ยครับไปวางไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับตอนนี้พวกผมเนี่ยในห้างทุกท่านเนี่ยก็กำลังเอาประตูลิขสิทธิ์ของแต่ละคนเนี่ยไปวางไว้อยู่ที่เชียงรายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านใดอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วเจอในห้างนะครับไปโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆเยอะเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับคือพวกเราทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรากำลังทำตัวนี้อยู่นะ เรากำลังบุกนะครับเรากำลังเข้าตีจังหวัดเชียงราย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีคนจากจังหวัดเชียงรายเข้ามาหาเราเองนะแล้วเราจะ ทำแบบนี้ครับเคลื่อนตัวเคลื่อนตัวกันเป็นองคาพยพไปรบไปตีเข้าไปทีละเมืองทีละจังหวัดทีละจังหวัดไปเรื่อยๆจนทั่วประเทศนะครับ นี่คือรูปแบบการทำงานเป็นทีมของจริงไม่มีแม่ทีมไม่มีพ่อทีมนะครับทุกคนทำพร้อมกันทุกคนไปด้วยกันส่วนใครจะทำได้มากน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่แต่ละคนจะแบ่งเวลาในการลงไปทำด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเจ้าของระบบ แล้ววันนี้นายห้างทุกท่านกำลังเข้ามาเป็นเจ้าของระบบทีนี้นอกจากเจ้าของระบบแล้วเนี่ยคืออะไรอีกคือ investor นักลงทุน แต่การเป็น investor นักลงทุนเนี่ยผมไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่ครับแต่ถ้าแต่ถ้า วันใดวันหนึ่งผมได้คุยกับป๋าพงเนี่ยผมอาจจะขอขอให้ป๋าพงอธิบายให้ผมเข้าใจระยะสั้นๆป๋าพงที่ผมพูดถึงเนี่ยครับแกจะใช้ nickname ว่าปอปออยู่ใน TikTok เรานี่แหละครับจะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะครับผมหัวเถิกๆหน่อยครับตัวเล็กๆแล้วแกเป็นนักลงทุนแกเป็นเจ้าของบริษัทมหาชนแต่ผมไม่ได้รู้จักแกเป็นส่วนตัวนะครับแต่ก็คุยกันได้นะครับเคยโทรคุยกับแกอยู่ตอนนั้นโทรคุยขอความรู้แกนะเห็นแกเก่งดีก็เลยโทรไปหาแกขอความรู้แกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมได้คุยแล้วผมจะขอความรู้จากแกมาเพราะแกเป็น investor คนไทยจริงๆนะครับแกลงทุนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับ สมัครเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับโอเค ก็ฟังผมไลฟ์ครับฟังผมไลฟ์คุณน้ำฟังผมไลฟ์เสร็จปุ๊บนะครับอ่ะคุณคุณคุณน้ำเข้าไปอ่า ซื้อลิขสิทธิ์ยังครับมันจะมีเมนูคำว่าซื้อลิขสิทธิ์นะครับก็จิ้มเมนูซื้อลิขสิทธิ์นะฮะ login ก่อนนะครับคุณน้ำ login ก่อนนะครับ login แล้วก็เข้าไปจิ้มที่ซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ทำตามระบบตามนั้นได้เลยครับก็เรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จฟังผมไลฟ์แล้วก็ดูรูปแบบผมแล้วก็เดี๋ยวจิ้มลิงก์ที่โปรไฟล์ผมนะครับแล้วทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราคุยกันแล้วว่าผมจะมีแคปชั่นให้ด้วยแคปชั่นสำหรับให้คุณอ้ำเอาไปส่งต่อกับคนอื่นๆในสื่อโซเชียล วิธีการในการทำ โฆษณานะครับวิธีในการในการทำ พี อาร์ ในตัวลิขสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับก็อย่างที่เราใช้กันก็คืออย่างพวกพวกในห้างเกือบทุกท่านนะครับไลฟ์ ในห้างเกือบทุกท่านจะออกมาไลฟ์ในขณะเดียวกันนะครับก็โพสต์ด้วยในในในฝั่งแอปเขียวแล้วก็ในในของแอปสีฟ้าด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคนฝั่งซ้ายนะครับที่ผมบอกให้ฟังเนี่ยที่เป็นลูกจ้างก็ดีนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ดี มีจุดอ่อนตรงนี้ครับเขาเรียกว่า active income active income คือเมื่อถ้าเราไม่ทำรายได้ไม่เข้า นี่คือสิ่งที่ผมถึงบอกว่าเมื่อผมอ่านหนังสือแล้วผมทำความเข้าใจมันแล้วผมถึงรู้สึกเฉยๆเพราะถ้าเกิดเมื่อใดเขาหยุดเขาก็ไม่ได้เขาเจ็บป่วยเงินที่มีสะสมไว้มันก็ลดลงไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ อันนี้ผมเลยรู้สึกมันเป็นจุดอ่อนมันน่ากลัว ถ้าผมรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยผมอายุยี่สิบนะผมคง พยายามวิ่งหาระบบมานานแล้วนะแต่ตอนเนี้ยผมเพิ่งมารู้ตอนอายุเท่านี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ การที่มาเป็นเจ้าของระบบมาเป็น business owner หรือเป็นนักลงทุนหรือเป็น investor เนี่ยครับ เขาเรียกว่าคนฝั่งขวาเรียกว่า passive income passive income คือกลุ่มคนที่ไม่ต้องทำแล้ว แต่รายได้ยังไหลเข้าอยู่ ถ้าเราไปคุยกับรุ่นรุ่น ไม่ต้องผมว่าไม่ต้องย้อนไกลหรอก ถ้าถ้าตัวผมนะ ผมแค่คุยกับพ่อกับแม่ผมเขาก็บอกเลยว่าผมอะโดนด่าแน่ๆผมโดนด่าแน่นอนนะครับ แม่คงด่าแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพ้อเจ้อนะมึงไม่ทำงานแล้วมึงจะได้เงินได้ไง เนี่ยครับ มันเกี่ยวกับองค์ความรู้จริง ๆนะครับ แต่วันนี้ผมบอกได้เลย เมื่อเราไม่ใช่ว่าเราไม่ทำงาน เราทำงาน แต่เราไม่ต้องทำไปจนเราตาย เราอาจจะทำไปสามปีห้าปีสิบปีแล้วเราหยุดได้ พอเราหยุดแล้วเนี่ยรายได้ที่เราทำงานตรงนั้นอ่ะ มันยังหล่อเลี้ยง มันยังมีเงินมีทองเข้ามาในบัญชีให้เราใช้จ่ายได้ นั่นต่างหากครับที่เรียกว่า passive income แล้วในประเทศไทยไม่เคยมีคนสอนเราแบบนี้ ในโรงเรียนไม่เคยสอนเราเลยเรื่องนี้นะครับเผลอๆนะวันนี้ตัวเราเองเนี่ยต้องเป็นคนสอนอาจารย์สอนครูบาอาจารย์หลายท่านด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจไปในมิติของการสอนเด็กในรูปแบบใหม่นะครับ ปกติแล้วนะครับ ผมจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งระหว่าง active income กับ passive income แต่เท่าที่ผมดูชื่อ